ยังจำได้บ่ลูกปวคิดพ่อแล้วไปจากไปหลายปีข่าวคราวเงียบหายอยู่แห่งไหนอย่าได้ลืมเลือน
คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านเป้าวิทยา ชมรมผู้ปกครองและครู โรงเรียนบ้านเป้าวิทยา ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติและศิษย์เก่าทุกท่าน ร่วมงานระดมทุนเพื่อการศึกษา สานรัก สามัคคี 45 ปี บ้านเป้าวิทยา เพื่อจัดหารายได้พัฒนาการเรียนการสอนในยุคไทยแลนด์ 4.0
ขอฝากสำเนียงให้เป็นเสียงย้ำเตือนความหลังให้ลูก
วันจันทร์ที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2564 ที่อาคารโดมอเนกประสงค์ โรงเรียนบ้านเป้าวิทยา ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา ทำบุญเนื่องในโอกาสครบรอบ 45 ปี โรงเรียนบ้านเป้าวิทยา ถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา รวมกองบุญ รวมผ้าป่าจากทุกสายทุกรุ่น และทำพิธีทอดผ้าป่า เวลา 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ เวลา 12 นาฬิกา เชิญร่วมรับประทานอาหาร และสืบสานประเพณีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ
ด้วยรักคิดถึงในอุ่นไอมาด้วยหัวใจฟ้าแสดน้องพี่
ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งทวีความรุนแรงและได้มีผู้ติดเชื้อในเขตจังหวัดและอำเภอของพวกเรา โรงเรียนจึงต้องขอยกเลิกการจัดงานคืนสู่เหย้า 45 ปีบ้านเป้าวิทยาในภาคกลางคืน เพื่อความปลอดภัยของผู้ร่วมงานและร่วมมือกันในการป้องกันโรคดังกล่าว พร้อมกันนี้โรงเรียนต้องขอความร่วมมือกับทุกท่านที่จะร่วมทำบุญในช่วงเช้าของวันที่ 12 เมษายน ได้สวมหน้ากากอนามัยทุกท่าน และรวมใจกันปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโรคของทางโรงเรียนอย่างเคร่งครัด
บ้านเป้าบ้านเป้าไอ้บ้านเป้าบ้านเป้าหักแพงกันละนะมาเถิดเชิญมาพัฒนาถิ่นเก่ามาเถิดพวกเขาฟ้าแสดน้องพี่
อย่าลืมวันที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2564 เราพร้อมใจกันที่อาคารโดม โรงเรียนบ้านเป้าวิทยา ร่วมใจกันสร้างกุศล ส่งเสริมการศึกษาเพื่อลูกหลาน สืบสานตำนานภูนกแซว และความเจริญเพลิดเพลินของสถาบันที่เรารักและภาคภูมิใจ
ปวคำย่อสื่อแห่ง ความหมายอนาคตได้ก้าวไปลูกหลานไทยได้การศึกษาแม้นอยู่ไกลไกล
เป้าวิทยาถิ่นภูนกแซวยังตรึงมั่น ไม่มีวันลบเลือนหลบหลีกหนี จากใจเราแม้ผ่านพ้นไปหลายปี ยังเป็นที่ให้พวกเราได้ภูมิใจ ถึงเวลาที่ต้องกลับยังถิ่นเก่า ของเพื่อนเรารวมใจมั่นอันยิ่งใหญ่ กลับสู่ถิ่นฟ้าแสดอันเกรียงไกร ด้วยฝันใฝ่สานรักสามัคคี จากวันนั้นถึงวันนี้การล่วงผ่าน สร้างตำนานสร้างคนทั่วถิ่นที่ จากวันนั้นผ่านผันจนวันนี้ 45 ปีของสถานนามปว.
ความรู้ผ่านมาลูกหลานต่อไป จะได้เพิ่มพูนปัญญา โรงเรียนเป้าวิทยาแหล่งการศึกษานานมาแล้วหนอ ปว.